ทำไรมันเอาทั้งยาวนอนอยู่ แล้ว
ชีวิตช่างซ้ำอย่างก็ลองเพลงหามือดำมือแดงบอก
เลือกอยู่เด้ ตอนสิมาก็เลือกถ้าตอนอยู่เด้มันหันต้องเล็ดรอด
เลือกอยู่บอก มายากันเลือกดิ ไปกินของเลือกอีบอกข้างๆว่า
น้องจะมาก็เลือก
อืม
สวัสดีค่ะช่องแม่เวียงน้องปังปอนนะคะ
ท่านผู้ชมทุกคน
มาเลยค่ะ
มาเด้อ มื้อนี้แซ่บ
บ่ได้ไลฟ์สดค่ะเฮ็ดคลิปเอาเพราะว่าเน็ตมันบ่ดี
ๆนี่ทุกคน
เน็ตมันหมุน
นี่ก็ แกงคั่วหรือแกงแกงอ่อมบ่
ย่าน แกงออม
นี่ทุกคนมากแกงอ่อมกบทุกคนแซ่บๆผักสะโลสไลด์
ย่านคุณผู้ชมปวดหัวเวียนหัวนำเลย เลยบ่ไลฟ์สดเดี๋ยว
หอมบัวนะทุกคนมา
วันเสาร์หรือวันอาทิตย์
แล้วก็
ก่อน
นี่ก็
ผักชีลาวต้นหอมผักคาด
ผักคงผักคาดทุกคน
ผักอีตู
อยู่ด้วย แล้วก็ทุกคนแนวเล่นทุกคนยังไง
ผักคาดบางคนก็จะไม่รู้จักผักคาด
อืม นี่ก็ต้นไม้อีก เบอร์ไม้ทอดบ่อนี้
กุ้ยช่าย
<laughs> กูใช่กูช่วยทุกคนมาแสบๆเด้อ
กุ้ยช่ายปลูกไว้กระถางหนึ่ง
อืม
อืม
มันกำลังขึ้นใหม่ใช่ไหมทางขึ้นมาใหม่
อืม ตัดนะพักนี้นิดเดียว
เออ อ่ะขึ้นใหม่แล้ว ตัดเมื่อเช้าบอก
ตัดหลายวันแล้ว
บอก
ยังไม่ได้ทำ
ทำมาได้ได้ประมาณเท่าไหร่เต็มมันนี่บอกแก่เลย
เต็มคงจะเต็มถาดนี่แหละจานนี่แหละ
โอ้ตาเล็ก
ก้นถาดอันที่ดาวไฟนั่นน่ะ
อืม
เผ็ดดีอยู่ทีนี้
อืมเผ็ดดีบอก
อืมไหน ตอนอยู่บ้านไม่มีพริก
อืม
นี่ ใส่ยังเผ็ดเลยทั้งเผ็ดทั้งมี
แซ่บ
มีผัก
อืม
อย่างหนึ่งแอบ แอบเด้าลิ้นอยู่อะ
อืม ลองดูบอกเลย
ก็เลยอร่อย ถ้ามีดอกแครบ่สักหน่อยมะเขือสักหน่อย
อืม
หลายๆอย่าง ดอกแคนิดมะเขือหน่อย
โอเคอย่างอย่างเนาะ โอเคไม่มีมะเขือเยอะๆว่ะ
<laughs>
ต้องให้กินข้าวชั่วโมง กินยาสี่โมง
พวกเธอบอก อืม ยังไม่หิวใช่ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ใส่น้ำมันมันนี่เลย
ได้ ได้มาสิ
หมดประเดียว
ได้แบบ
ไป แกงไก่ใส่ฟักอยู่ได้
แกงไม่ออก
แล้วก็มีน้ำไปนี่นะตู้นะต้มบอกนี่นะ
ถ้าน้ำน้อยๆอ่ะ
น้ำท่วมที่ท่วมแดงคือน้ำท่วมตอนนี้แหละ
แกง
เออเออเออแกง
แกง
ให้มันทำแต่แกงเนาะต้มแกงต้มแกงนะอื่นจะไม่ค่อยมีหรอก
แกง แกงเลย
กับก็จะแจกคือออกมาเลย เสาพันน่าจะเป็น มะเขือ เห็นมีมะเขือกับน้ำเค็มนะฮะเป็น ซุปหรืออย่างนั้นนะ
ซุป
อืมเห็นหรอ
มะเขือใส่น้ำเค็ม
กับอย่างเนาะ สี่โมงบอก ห้า หก ประมาณสามชั่วโมงบอก ถึงทำงานสี่โมงเลยนะ
ห้าหก หนึ่งทุ่มสามชั่วโมง
เดินทางแรก
ก็เลยยังไม่หิว
อืม นี่เลย พี่เดี๋ยวมาว่างสามสี่โมงบอก
ไป
คือแต่เช้าคุณ
อันนี้ตอนฉันออกไปไม่มี
เออ มันสี่ห้าโมง
ตอนฉันออกไปนั่นแหละ
เออมันมา
ใกล้จะสี่โมงออกไป
มันใจนี่ว่าโอ้ ผมต้องไปต้องนอกสบายนะ
รถฝั่งนั้นบอก
คุณอืม นอกจากมันมันนอกหลายมันได้สักคน เบื้องหลัง ตอนนี้ผมน่าสบายนะ ตัวปัสสาวะได้มีแท้ นอนเปียกจิ้วด้วยสิ ไป
ถ้าเขาบอกมาจอดนี่มาจอด ป่าหญ้าป่าหญ้ามันหุ่นบ่
เออกระตา หืม ลองเดินทางไหน
เดินคนหุ่นป่าหญ้า
ถ้าคนมักต้องจะมาทำอะไรมายุ่งหรอ สีเปียกจิ้วตัว
มันอยากลบคนนะ
เปียกจิ้วนั่นแหละคุณกับคุณลงมา
เอ้าเธอดักอันนั้นรอบไว้ได้ยามเมื่อเธอบ่
สองอยู่บ่มีอย่างเข้าเข้าเข้าเดียวมันก็เลี้ยวหาย ที่มาหัน บัวทางนี้ก็ต้องเข้าตัวว่า ที่มาหัน อืมแล้วก็เรือมันมีคันหนึ่งใส่ใส่เน่าหาที่มาบอก
อันไหน
บ่ซ่อมบอกคันอยู่เดินเพียงเห็นคันหนึ่งไม่ติด จะต้องเซ็ตเนี่ย ทั้งเครื่องมันซ่อม ที่มันต้องมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของมัน ตัวบอกว่าไม่ติด อืมอันนี้ ครับก็บอก ใช่ไม่สวยดิ นี่ทำตอนบ่ายๆนี่บอก
ผักมันน้อยเออ ทำเสร็จก็ออกไปยังร้อนๆอยู่ตอนนั้นน่ะ
บอก
อืมทำเสร็จแล้วฉันอาบน้ำอาบน้ำเสร็จก็ลงไป
บ่ทันนี่เบิดเอาใบน้อยนั่นเลย บ่ได้ฟ้าไปอืม ก็คัดมาน้อยหน่อย มันห้าน้อยน้อยเบิด
มักหลานเพิ่นเหรอวะ
อืม
มักตัวนึงสูงๆนั่นน้องบอกน้องเขาแก่ผู้หญิงวะ
อืม บริจาคนะอันอันนั่นเหรอวะ
อืม
เนี่ยน้องบ้านนวดเข้าอันนี้แหละ
บอกน้องของบักอันอืม
ต่างกันริ้วเหรอวะบ้าน มันเก่งหมอนี่ มันเข้าเต็มหมอ น้องหมอนี่แหละ
มักที่มันขายทุเรียน
เออเอออืมอืมนั่นแหละกับน้องบ้านนี่แหละ
ซอยขายทุเรียนนะ น้องบ้านเนี่ยอืม
อืม ตามเขาแก่เรา น้องบ้านนี่แก่แล้ว บ้านแบบทรงเพียวสูงบ้าน
อืม
เตี้ยเข้าหมอนี่ แล้วก็สู้ปั้นหมอนบ้านยังมาสู้ สิบนาทีก็บอก
ก็ <laughs> มีแต่กบ ผักน้อย
ครับ นี่กินกบนะติ ครับ มันใหญ่บ่ได้หรอวะเราว่ามันกายยามนะ
บ่ เอออันเอเอเอหัวกันบ่
เออ ห่างสุดเป็นกบตัวหรอบ่
อืม อืมก็บ่ไข่อีกมันมันยามไข่มัน
เล่นเบิดขายมันเกิดขึ้นมาแล้ว
เศร้าไข่แล้ว เศร้าไข่แล้ว
เขาเอามันมาขายไปแล้วก็ตัวกบมันไข่มันก็ได้
อืม
มาขาย
เขาบอกอันนั้นดอกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาเอาไว้
อืม เอาไว้แบบ
เออ สามปีนู่นแหละเขาถึงจะเปลี่ยน
สามปีเฟี้ยนบอก
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ทำไมถึงเปลี่ยนมันยังเบิดไข่ติ
มันจะไม่สมบูรณ์
อืม
มันไข่น้อย
อืม แล้ว สมมติมันไข่ออกมาเนี่ยเอามา ทำกินก็ได้เจ้าต้องไข่ของมันเนาะนะฮะเนาะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ ไข่พวกมาเขาแยกออกมาทำ
อืมก็สิได้คือกันเอามาหมกเลยเนาะ
อืมนั่นแหละ ก็ลองดูตัวลองดูตัวตัวนี้ไงของหมายนี่
อืม
เอาไข่ออกมา มันยังบุญอยากกินมันจะเอามานี่บอกให้มันกินง่ายที
มันหมดไข่แล้วมันไม่ไข่แล้ว
อืม ไข่สุปี
เอาเรื่องแบบปีหน้านั่นแหละ พฤษภาใหม่นั่นแหละ
อืม ฝน
จะเติมมาให้เหรอนะ
ก็ฝนมาใหม่หั่นแหละฝนฝนแรง เออบอก เย็นชุ่มฉ่ำแซ่บๆพอติ
พอแล้ว
พอกับโกเล็ตแหละ สิบสามนาทีพอดีใช่ไหม
อืม